โอเคครับผมไม่ผ่าน โอเคงั้นผมไม่ผ่านนะ ช่วยอยู่นะพี่ จีบพี่มิวให้ติด ไปซื้อขนมแล้วนะ
แจกเกมจ้า
ฉากไม่งั้นจะไม่รู้ว่าคุณเจ็บเว้ย นึกว่ามันจะเหมือนคุณแสดงว่าเดี๋ยวจะเจ็บให้แม่ดูนึกออกปะมันไม่ได้เจ็บจริงอ่ะมันก็เหมือนเจ็บจริงแต่ตรงนี้แล้วปึ้ง สลบเอง ไอ้เชี่ยได้เจ็บตรงนี้เลยนะเร็วเลยไง แต่แม่ถามกูว่าไม่ กูเจ็บแต่แม่ถามกูว่าสบายดีไหมกูก็ตอบว่าสบายดีมันคือความขัดแย้ง
สวัสดีครับบีธีรสิทธิ์จึงกิติเดชครับผมชื่อเล่นชื่อบีครับรับบทเป็นยามเย็นครับผมจริงๆยามเย็นนะครับผมในเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะมีความซับซ้อนในบทก็คือแบบว่าอาจจะมีความเงียบบ้างอาจจะมีความเล่นกับเพื่อนบ้างแล้วก็บางครั้งก็มีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าก็จะมีบางฉากหรือว่าบางบทเนี่ยทำให้เสน่ห์ของยามเย็นออกมาเห็นได้อย่างชัดเจนครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับ
สวัสดีครับอะตอมนรวรเผือกอำไพนะครับรับบทเป็นท็อปท็อปนะครับจะเป็นคนที่แบบง่วงอยู่ตลอดเวลาง่วงแบบจะทำงานก็ง่วงจะแบบอยู่กับเพื่อนก็ง่วงจะกินก็ง่วงจะไปไหนก็ง่วงง่วงอย่างเดียวเลยครับเวลาพักผ่อนเขาจะไม่ค่อยพักผ่อนเขาจะแบบเล่นเกมแบบดู YouTube อะไรอย่างเงี้ยอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ค่อยนอนพักผ่อนจะมาลาพักผ่อนที่ที่ทำงานมากกว่าครับผม ตอนแรก ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยคุยกับใครนะครับแบบเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยคุยกับใครแล้วเพื่อนเขาก็เข้ามาหาผมจนทุกคนสนิทกันครับใช่ฝากติดตามซีรีส์ Physical Therapy ด้วยนะครับเพราะว่าทุกคนแบบตั้งใจทุ่มเทมากๆเลยครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ดอกบอลของคืนมานี่อ่ะใน
ทำอะไรอ่ะ
ถ้ามันมากไปผมกลัวแบบรับ รู้ว่าเลยว่า
วิ่งออกมา
โอ้ยอยากกินส้มจังเลยไม่รู้จะได้กินหรือเปล่านะ
ไม่ให้ครับ
แม่ก็อยากกินด้วยนะ
ไม่ถามดีกว่า แน่ใจนะ
สวัสดีครับ ผมชื่อคิวนะครับ รับบทเป็นเอกครับ ส่วนนิสัยตัวละครนี่ก็จะเป็นคนที่นิ่งๆครับ อาจจะเป็นคนที่ชอบพูดตรงๆด้วยครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าผมเป็นรุ่นน้องเพราะแบบเด็กสุดด้วยอะไรเงี้ยเพราะแบบเจอแต่รุ่นพี่อะไรเงี้ยเลยตื่นเต้นด้วยครับขอฝากไว้ด้วยนะครับกับเรื่อง Physical Therapy ก็น่าจะเข้ามาต้นเดือนของปีหน้าครับ ใช่
ครับสวัสดีครับ ชื่อเจนะครับผมเล่นเป็นแบมแบมนะครับของเรื่องPhysical Therapy นะครับผมก็แบมแบมเนี่ยก็จะมีนิสัยกวนตีนรักเพื่อนแล้วก็จริงจังในการทำงานนะครับ ก็ยังไงก็ฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับผมบ๊ายบาย
เชื่อ ไหนว่าเขาไม่ชอบยุ่งเรื่องคนอื่นไง เขาก็อยากรู้เรื่องของนายเหมือนกันแหละนะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพิมพ์ค่ะ รับบทเป็นจือหวีค่ะ
ถ่ายซีรีส์ Physical Therapy รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกสนุกมากเลยค่ะ
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ
บทที่ได้รับมีความยากง่ายยังไงบ้างคะ
ยากในระดับหนึ่งในการเข้าถึงตัวละครค่ะ เพราะว่าตัวละครจะมีอารมณ์ที่ซับซ้อนนิดนึงค่ะ จือหวีน่าจะเป็นคนที่แบบ fierce ๆมาดๆนิดนึงนะคะ มีเขาเรียกอะไรอะ
เรามีความเหมือนหรือคล้ายเราบ้างไหม
ต่างนิดนึงซีนที่เล่นวันนี้นะคะ ก็เป็นฉากที่จือหวีนะคะใส่กระเป๋าเข้ามาที่โรงแรมค่ะ เพื่อมาดูว่าเนี่ยแหละที่ตั้งรกรากของฉัน เพื่อที่ฉันน่าจะไปหาแฟนของฉัน ตามหาแฟนของฉันประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ เหมือน feel กลับมาจากเมืองนอก
ใช่คือกลับมา
ก็คือมีความยากในการลากกระเป๋า
ใช่ค่ะลากกระเป๋าลำบากมากเลยค่ะเนี่ยปวดแขนไปหมดแล้วค่ะ